สวัสดีครับ เคยรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่า บางทีเนี่ยเราอธิษฐานเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆเลยนะ เรื่องที่รู้ว่าพระเจ้าทรงสัญญาไว้อะครับ แต่ทำไมมันเหมือนยังไม่เกิดขึ้นทำไมยังไม่เห็นคำตอบสักที วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเจาะลึกแนวคิดจากคำเทศนาเรื่องหนึ่ง ชื่อว่าได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ ซึ่งอ้างอิงจากพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 33 นะครับ ตรงที่พูดถึงวีรบุรุษความเชื่อในอดีต ที่ว่าโดยความเชื่อพิชิตอาณาจักรต่างๆ แล้วก็ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้คำเทศนานี้น่าสนใจมากครับ ชวนให้เรามาดูกันว่า เอ๊ะ แล้วความเชื่อแบบไหนกันแน่ที่นำไปสู่การได้รับจริง ๆ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลย คือคำสอนเน้นย้ำว่า กุญแจสำคัญเนี่ยคือความเชื่อ ไม่ใช่แค่การกระทำตามธรรมบัญญัติแบบที่เคยเข้าใจกัน ที่ว่าต้องทำ1 2 3แล้วจะได้อะไรแบบนั้น แต่เป็นความเชื่อที่มาจากข้างในจริง ๆ ค่ะ เหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะไขไปสู่พระสัญญาเหล่านั้น
พอพูดถึงความเชื่อที่ไม่ใช่การทำตามธรรมบัญญัตินะครับ ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมครับว่าพระคุณที่อาศัยความเชื่อเนี่ยต่างจากธรรมบัญญัติที่เน้นการกระทำยังไงบ้าง
อธิบายง่าย ๆนะคะ ธรรมบัญญัติเนี่ยมันจะเหมือนกับเงื่อนไขแบบว่าถ้าทำกอนะ ถึงจะได้ขอ คือเน้นการกระทำของเราเป็นหลักเลย แต่ว่าพระคุณเนี่ยเป็นเหมือนของขวัญที่พระเจ้าให้เปล่าๆเลยค่ะ อาศัยแค่ความเชื่อของเราในการรับ เหมือนเรื่องของอับราฮัมที่ท่านเชื่อในพระสัญญาเรื่องลูกชาย คืออิสอัคใช่ไหมคะ แล้วพอเจอการทดลองที่โอ้โหหนักมากๆ คือพระเจ้าสั่งให้ถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชาเนี่ย ท่านก็ยังเชื่อมั่นค่ะว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อแล้วก็มีฤทธิ์พอที่จะทำให้พระสัญญานั้นสำเร็จได้อยู่ดี
โห ถวายอิสอัคนี่คือที่สุดจริง ๆ นะครับ แสดงว่าความเชื่อของอับราฮัมนี่ไม่ใช่แค่คิดในใจเฉยๆ แต่แสดงออกมาเป็นการกระทำที่ชัดเจนมากๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ความเชื่อของท่านนี่แสดงออกมาชัดเจนมากผ่านการเชื่อฟังแบบสุดๆ ไปเลย แล้วผลที่ได้คืออะไรคะ คือพระเจ้าไม่เพียงแค่รักษาสัญญาเรื่องอิสอัคนะคะ แต่ยังอวยพรให้เชื้อสายของท่านเนี่ยมากมายเหมือนดาวบนฟ้าเลย คือมันยิ่งใหญ่กว่าเดิมไปอีก แล้วในคำสอนก็ยังชี้ให้เห็นมุมกลับด้วยนะคะว่า การที่เราไม่เชื่อในพระสัญญาเนี่ย มันก็เหมือนเราไม่ให้เกียรติพระเจ้าเหมือนกัน เพราะมันเท่ากับเรากำลังบอกว่าเราไม่เชื่อในความดี ความยิ่งใหญ่หรือความสัตย์ซื่อของพระองค์นะคะ
อ๋อครับ เข้าใจเลยครับ คือการไม่เชื่อนี่ก็ส่งผลเสียเหมือนกัน แล้วในคำสอนได้พูดถึงประเภทของพระสัญญาไว้บ้างไหมครับ เหมือนผมเคยได้ยินว่ามันมีหลายแบบไม่เหมือนกัน
มีค่ะ มีการแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะ คือ 1 คือแบบไม่มีเงื่อนไข อันนี้คือพระเจ้าตั้งใจจะทำให้สำเร็จแน่นอน ไม่ว่าเราจะตอบสนองยังไงก็ตาม ตัวอย่างเช่น สัญญาเรื่องน้ำท่วมโลก หรือการประสูติของพระเยซู หรือความรักที่พระองค์มีต่อคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ อันนี้แน่นอนค่ะ 2 ก็คือแบบมีเงื่อนไข ซึ่งอันนี้แหละค่ะเป็นส่วนใหญ่ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน พระสัญญาพวกนี้ต้องการความเชื่อ และก็การตอบสนองจากฝั่งเราด้วย อย่างเช่นที่บอกว่าจงขอแล้วจะได้ หรือจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไอ้แบบมีเงื่อนไขนี่เองที่เรามักจะสงสัยกันบ่อยๆว่า เอ๊ะแล้วต้องทำยังไงนะ ถึงจะได้รับตามนั้น
ใช่เลยค่ะ แล้วคำสอนก็ได้ให้แนวทางปฏิบัติที่น่าสนใจมากๆไว้ 5 ขั้นตอนเลยนะคะ เพื่อช่วยให้เรายึดถือแล้วก็รับพระสัญญาแบบมีเงื่อนไขพวกนี้ ข้อแรกเลยนะคะ คือใคร่ครวญค่ะหมั่นคิดทบทวนอยู่เสมอ ให้เราตระหนักถึงพระสัญญาที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของเราตอนนั้นๆ ข้อ 2 คือแสวงหาสุดใจที่จะเชื่อ อันนี้คือไม่ใช่แค่เชื่อผิวเผินนะคะ แต่พยายามอย่างจริงจังเลยให้ใจเราปักหลักมั่นคงในพระสัญญานั้นให้ได้ อาจจะโดยการระลึกถึงความยิ่งใหญ่ ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่ผ่านมา ข้อ 3 คือทำตามเงื่อนไข อันนี้สำคัญมากๆเลย ถ้าพระสัญญามีเงื่อนไขบอกไว้ชัดเจน เช่น บอกให้แสวงหา ให้วางใจ ให้นิ่งคอย หรือให้อธิษฐาน เราก็ต้องลงมือทำตามนั้นค่ะ การกระทำตรงนี้ไม่ใช่เพื่อไปซื้อพระพรนะคะ แต่เป็นการแสดงออกว่าเราเชื่อจริงๆ ข้อ 4 คืออดทนรอคอยด้วยความเชื่อค่ะ การรอคอยนี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเลย ถึงแม้จะยังไม่เห็นผล ก็ให้เรายืนหยัดรอต่อไปด้วยใจที่เชื่อมั่น เปรียบเหมือนการรอให้น้ำเดือดนะคะ หรือเหมือนแม่ที่อธิษฐานเผื่อลูกเป็นปีๆ และข้อสุดท้ายข้อ 5 คือขอบพระคุณล่วงหน้า อันนี้เป็นการแสดงความเชื่อที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ คือขอบคุณพระเจ้าไปเลยสำหรับสิ่งที่พระองค์สัญญาไว้แล้ว แม้ว่าเราจะยังมองไม่เห็นด้วยตาก็ตาม
อืม ฟังดู 5 ขั้นตอนนี้เหมือนเป็นการฝึกฝนความเชื่อเราไปในตัวเลยนะครับ ให้มันเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยอมรับนะครับว่าบางทีความเชื่อมันก็มีอ่อนแรงลงได้เหมือนกัน แล้วคำสอนแนะนำยังไงบ้างครับ ถ้าเราเจอแบบนั้น
คำสอนแนะนำให้เราย้อนกลับไปดูหลักฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างของคนที่เขาชนะด้วยความเชื่อ ที่มีบันทึกในพระคัมภีร์อย่างในฮีบรูบทที่ 11 ที่เราพูดถึงตอนแรก หรืออาจจะฟังคำพยานชีวิตของคนอื่นๆ ที่เคยผ่านประสบการณ์คล้ายๆเรา หรือแม้แต่การมองย้อนกลับไปในชีวิตเราเองเลยค่ะ ที่พระเจ้าเคยช่วยเรามาแล้วอย่างอัศจรรย์ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจ แล้วก็ช่วยเสริมกำลังความเชื่อเราได้ค่ะ อย่างผู้เทศเองท่านก็แบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวนะคะว่าท่านเคยใช้ 5 ขั้นตอนนี้จริงๆ แล้วปัญหายากๆ ทั้งเรื่องงานเรื่องสุขภาพของคุณแม่ ก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ
อ๋อครับ การมีตัวอย่างจริงหรือประสบการณ์ตรงมายืนยันนี่ช่วยได้เยอะจริง ๆ ครับ
สรุปได้เลยค่ะว่ากุญแจสำคัญจริงๆ สู่การรับพระสัญญานะคะ ไม่ใช่แค่การเชื่อแบบนั่งรอเฉยๆ แต่เป็นความเชื่อที่ลงมือปฏิบัติหรือ active faith นะคะ มันคือการทำงานร่วมกันทั้งการใคร่ครวญพระสัญญา การตัดสินใจเชื่อมั่น การลงมือทำตามเงื่อนไขถ้าพระสัญญานั้นมีเงื่อนไขนะคะ แล้วก็การอดทนรอคอยอย่างมีความหวัง แล้วก็แสดงความเชื่อออกมาด้วยการขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับทำให้เห็นภาพเลยว่า ความเชื่อไม่ใช่เรื่องนามธรรมอย่างเดียวจริง ๆ แต่มีภาคปฏิบัติที่เราจับต้องได้ ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อคำสอนเน้นเรื่องการกระทำที่มันสอดคล้องกับความเชื่อเนี่ย แล้วมันจะมีการกระทำเล็กๆ อะไรบ้าง ที่เราแต่ละคนอาจลองเริ่มทำได้เลยในวันนี้ เพื่อเป็นการตอบสนองต่อพระสัญญาที่เรากำลังยึดถือ หรือว่ากำลังรอคอยอยู่ ก็ลองนำไปใคร่ครวญกันดูนะครับสำหรับวันนี้